มาเลี้ยงพระมหาสังฆทาน สองหมื่น วัดทั่วประเทศ พุทธบุตรเรือนแสนนะจ๊ะ มีทั้งพระผู้ติดตามแล้วก็พระผู้มาร่วมงาน คน love ๆกันทั้งนั้นแหละ เอ็นดูครูไม่ใหญ่ love ครูไม่ใหญ่นะเพราะครูไม่ใหญ่ love ก่อน love ก่อน <laughs> love ท่านก่อน เป็นวันมหัศจรรย์ของโลก จึงได้เรียกว่าวันคุ้มครองโลก พระพุทธพุทธบุตรมารวมกันอย่างนี้ ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลยเนี่ยจ้ะ เพราะว่า พระเดชพระคุณทุกรูป ล้วนมีภารกิจนี่นะจ๊ะ มีศาสนกิจจะต้องบำเพ็ญเนี่ยทั้งภายในวัดนอกวัด รักษาศรัทธาญาติโยม ติดกิจนิมนต์ก็มี ในวันนั้นนะแต่ท่านเลื่อนออกไปก่อน มาเพื่อเรานี่แหละมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราเพราะท่านเห็นว่าเรามีความ ตั้งใจดีมาก ที่จะมาสร้างบารมีมาสร้างบุญ ท่านก็จะมารักษาศรัทธาญาติโยม แต่หนทางเนี่ย จะยาวไกลแล้วก็ลำบากลำบนแค่ไหนท่านก็ไม่บ่นเลย เดินทางมามาเป็นเนื้อ นาบุญให้กับพวกเราอย่างนี้นะจ๊ะ การเห็นพุทธบุตรมารวมกันอย่างนี้เป็นเรือนแสนไม่ง่ายไม่ง่าย จึงเรียกว่าเป็นทัศนานุตริยะ การเห็นอันประเสริฐเพราะทำให้ใจของเราเนี่ยมีคุณภาพ สูงส่งเลยเป็นกุศลธรรม กุศลธรรมจะบังเกิดขึ้นเลย ใจจะใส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  ใจใสทำให้มีความสุข เป็นบ่อกแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันทีเดียวนี่นะจ๊ะ เพราะนั้นเห็นอย่างนี้เป็นการเห็นอันประเสริฐวิเศษเลิศมหัศจรรย์ นี่นะจ๊ะ